สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับรถ ศรียาทำมาหากินเก่านะครับเนาะเช้านี้ก็จะพามา อ่ายามบ่วงหนูนะครับเนาะยามบ่วงหนูนะครับนี่เขาเขาเขาเจ้าเกี่ยวแล้วหมดแล้วครับเนาะมันก็อยู่คันแท้หกหกที่นะครับ นี่นะครับ นี่นะ ก็ใส่บหลายหรอกครับเนาะนี่ก็บ่บ่ถือนะครับ หลังแรกบ่ถือแล้วครับ นี่นะครับ ฮะ รุ่นกันต่อไปนะครับ มาบ่หลายนะครับ <coughs> เพราะมันแคบนะครับที่มันแคบนี่ก็ เกิงเดิงคือเก่านะครับนี่ นี่นะครับ จะแล้วเศร้าบ่เนาะบาดนี้เนาะ อะบ่ถึกเอาเอาเอา ลักติงครับ ลักติงครับท่านผู้ชมลักติงครับลักติง โอ้โดนโดนครับโดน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  นี่นะครับนี่นะครับโดนครับนี่ นี่นะครับ เอาละครับโอ้โดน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 เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะแป๊บนึงนะครับเนาะ นี่นะครับ <coughs> ตัวงามอยู่นะครับเลี้ยวเศร้าอยู่นะครับเนื้อสิจะบ่ได้ใช่แล้วครับ นี่นะครับ มาแล้วครับ โอ้ หนูแถวนี้มันไม่ค่อยมีนะครับ มันได้ตัวนึงก็ถือถือว่า หมาแล้วครับเนี่ย นะครับ อ่ะ เดี๋ยวรุ่นต่อไปครับกันได้ผมจะถ่ายให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม้ละ ไปเรื่อยๆนะครับ โอ้หลังนี้ลูดนะครับ หลังนี้ลูดไปซื่อๆนะครับ มันจังไดบ่นี่โอ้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 หลังนี้ติงครับหลังนี้ติงครับ โอ้ยมันเข้าหูครับโอ้พอดีบ่วงอยู่พ่อพอดีนะครับ นี่นะครับ อยู่ในหูนี่ครับนี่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  นี่นะครับนี่นะครับ โอ้ เอาละครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึงนะครับเนาะ นะครับ จะเบิดแล้วครับในหลังเดียวครับ <coughs> บ่วงมาหมดหลายนะครับ เออหมดแล้วครับหมดแล้ว หมดแล้วครับหลังสุดท้ายแล้วครับบ่มีนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะนี่นะครับ สรุปได้สองโตนะครับ นี่ครับตัวรุ่นแถวนะครับ พอดีเลยครับพอดีกรอบนะครับเนาะพอดีออมนะครับ อ่ะ ครับได้สองตัวเท่านี้ครับเนาะนี่ครับสองตัวเท่าที่เห็นนั่นนะครับผมจะออมนะครับเนาะเดี๋ยวมากินข้าวกันนะครับเด้อ นะครับ ตอนที่เฮ็ดยังคงก็คือจะไปใส่ให้ดูคือเก่าครับตอนเรียบร้อยสุกเรียบร้อยครับเจอกันได้ผักเข่าครับ ครับสวัสดีครับนะครับเนาะรอบเช้านะครับเนาะนี่มากินออมหนูนะครับหน้าตาเป็นลักษณะนี้ครับนี่ครับ ได้หนูสองตัวนะครับเนาะ นะครับมาออมนะครับ มาเด้อมากินข้าวกันนะครับเด้อนะครับทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะบ่ว่าไกลบ่ว่าใกล้นะครับเนาะ มามามาเด้อมาเด้อนะครับ ขัวหนูนะครับ ก็ถึงฤดูมันก็บ่ค่อยจะได้นะครับ หากินยากเนาะหน้านี้มันจะมั่นนะครับพอเข้ากระเจ้าเคียวแล้วหมดแล้วนะครับเนาะอ่าเริ่มแล้วครับ ขัวหนูนะครับออมหนูออมหนู อืม มาเลยครับเด้อ หอมข้าวคั่วนิดหน่อยโอ้ข้าวเขาดีขนาดยังครับ ออมหาสดย่ามย่างย่างนะครับน้ำจะเคยมีนะครับ หอมพริกไทยพร้อมนะครับให้พริกไทยพริกหยังพร้อมนะครับ นะครับคลิปนี้ผมกับพาคลิปนี้นะครับเนาะ ดักหนูนะครับ ก็ได้สองตัวนะครับเนาะตามที่เห็นนั่นนะครับ ตอนนักผมกับประทายดูนะครับเนาะ ตอนยามเลยครับได้สองตัวก็ถือว่าดีนะครับถือว่าหมานะครับ ปกติไม่ค่อยได้นะครับหนูเนี่ย แล้วก็เกิดเอาหนูมาออมนะครับเนาะ ก็สู่พี่สู่น้องกินนั่นแหละครับเนาะ เอาละครับคลิปนี้ผมก็ จบแค่นี้นะครับ พบกับผมคลิปหน้านะครับรถศรียาทำมาหากินคลิปหน้านะครับพี่ขอตัวแล้วครับว่าสวัสดีครับ